สวัสดีครับผมชาญวิทย์คนบ้านป่า หลังจากที่รื้อ ปลูกข้าวเสร็จนะครับแล้วก็รื้อเอา ไถขึ้นร่องแบบนี้ แบบนี้นะครับ ฟางนี่ก็ ที่เราปลูกข้าว เอามาคุม มะเขือเทศ สามเดือนต่อมาเป็นแบบนี้ แบบนี้ สุดลูกหูลูกตา ค่อยๆทยอยเก็บนะครับทยอยเก็บไปอัน อันที่มีดอกแบบนี้ก็ ก็จะค่อยๆออกลูกไป ตอนนี้ก็โตไป นี่นะฮะโตไปก็ค่อยๆเก็บทยอยเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เอาฟางคลุมแบบนี้นะครับ ฟางคลุมแบบนี้มันจะมีความชื้น ตลอดเวลา ระบบน้ำแล้วก็ปล่อยน้ำลงมาตามร่องนี้ครับมันก็จะซึมไปทั้งสองข้างเลย ซึมออกสองข้างเลยครับแบบนี้นะครับ ทำร่องแบบนี้ ที่ออกดอกก็ออกที่ออกลูกก็ออกเห็นไหม ออกลูกก็ออก ดอกก็มีมันก็ทยอยออกแล้วทยอยเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ทำตามแรงเรามีนะครับปลูกไม่เยอะ แบบนี้เช้าๆวันนี้อากาศหนาวหน่อย ขออนุญาตนำเสนอเพียงแค่นี้สวัสดีครับ